สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ukkgamer Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Totally Accurate Battle Simulator นะครับผมหรือว่า Tabs กันอีกแล้วนะครับผม part นี้เป็น part ที่ 2 แล้วนะครับก็มาต่อจาก part ที่แล้วกันเลยนะครับก็ตอนนี้มีนายพลกระบองมา 1 คนนะซึ่งผมจะต้องจำเป็นที่จะต้องฆ่ามันนะครับผมก็คือผมจะใช้ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวที่ไม่มีคือตอนนั้นนะผมจำได้ว่าผมใช้ไอเนี้ยอันเดียวนะครับมาสู้กับอันเนี้ยอีกฝั่งหนึ่งไม่รอดนะครับผมก็เลยจะใช้เทคนิคเดิมนะครับโอเค ลองดูนะครับ นี่ครับผม เขาเรียกว่า2 รุม 1 2 รุม 1ผมบอกแล้วมันไงเอาเลยจัดการสวยนะฮะก็ victory ไปอย่างง่ายดายดีครับผมด่านแรกก็ด่านนี้นะครับผมจะมีชาวนาอยู่1คนเนี่ยแล้วก็มีนี่นะฮะป่าปลายกันอยู่ในนี้นะฮะเป็นพวกที่แอบอยู่ในนี้นะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกตัวธรรมดานี่แหละก็คือ ผมจะเอาเป็นพวกยิงระยะไกลแล้วกันเนาะผมจะเอาให้เข้ากับบรรยากาศแล้วกันเนาะผมจะเอาเป็น farmer นะครับผมเป็นจอนชาวไร่ทั้งหลายนะฮะก็เอานี่นะครับผม hay baler นะครับผมคนที่ใช้ฟางนะครับผมเป็นเกราะ ตัวเองนั่นเองนะครับแล้วก็ใช้เป็นนักเวทนะผมใช้ยาปลายาพิษนะผมเอาน้อยๆหน่อยวะ เอาน้อยๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันแรงมากแล้วก็นี่นะครับผมคนเกี่ยวข้าวนะครับคนเกี่ยวข้าวผมจะเอามาสัก2คนนะครับผมแล้วก็ farmer เอานี้ลองดูนะครับผมไปดูกันเลยครับ โอเคตอนนี้นะครับผมคนเกี่ยวข้าวก็ตอนนี้ครับปายาไปแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วครับคนเกี่ยวข้าวคนเกี่ยวข้าวคนเกี่ยวข้าวตายไปหนึ่งเอาไม่ตายครับคนเกี่ยวข้าวไม่ตายครับเอาไว้ครับดูฝั่งนู้นครับผมฝั่งนู้นตอนนี้ฟังไว้ครับคนเกี่ยวข้าวคนเกี่ยวข้าวกำลังตีครับตีครับ เอาไว้ครับเอาไว้ครับตอนนี้ติดบินแล้วครับผมท่านผู้ชมเอาเลยครับตอนนี้มึน เอาแล้วมีจำนวนกองทัพจำนวนกองทัพมานะจำนวนกองทัพเกษตรกรธรรมดานะฮะแต่ตอนนี้ก็โดนก็เหลือแต่คนเกี่ยวข้าวแล้วตอนนี้โดนลุมจาก ชาวเกษตรกรนะไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะตอนนี้ยิงกับโอ้โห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  เอาไงฮะเอาไงฮะเอาไงฮะ ฟันกับแทง มันข้าวเลยมึงแทงมันข้าวแล้วตอนนี้ไปสู้กันในข้าวครับก็ตายไปนะฮะก็ผมว่าอันนี้ไม่ได้นะ
2,000 years later.
ก็ผมก็จะเอาไอ้ตัวนี้ออกนิดนึงนะเพราะว่าผมว่าไม่ค่อยน่าจะมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับผมจะเอาคนเกี่ยวข้าวมาเนี่ยอีกคนหนึ่งนะเป็น3คนใช่ไหมเป็น3คนแหละโอเคเริ่มเลยฮะ โอเคครับตอนนี้ก็ปาปาแล้วผมตอนนี้นักปายาโยนยานะครับผมเกิดการมึนเมาฝั่งนี้ได้เปรียบเป็นอย่างยิ่งนะฮะเพราะว่ามีนักเกี่ยวข้าวทั้ง3คนเลยนะฮะถึง3คนเลยนะฮะแล้วตอนนี้ก็จิ้มครับผมจิ้มเป็นว่าเล่นเลยครับท่านผู้ชมฝั่งนี้ก็ตายไปแล้วก็ที่เรียบร้อยนะครับเหลือ1คนเหลือ1คนยังไงฝั่งนี้ตายนะผม ตายละตายละแล้วตอนนี้นักเกี่ยวข้าวกำลังจะไปช่วยเพื่อนครับผมท่านผู้ชมกำลังเดินมานะฮะตอนนี้ก็เกิดการตะลุมบอลเกิดขึ้นนะครับผมเนื่องจากทีมสีฟ้าที่มีเกษตรกรมากเกินไปนะฮะก็เลยตอนนี้สีแดงก็กำลังจะใช้คุณภาพของเขาที่มีอยู่นะครับผมเก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะนะฮะตอนนี้ก็ตีไปแล้วนะผมสีฟ้าสีฟ้ายังไงสีฟ้าสีฟ้า สีฟ้าตอนนี้จะตายแล้วผมจะตายหมดแล้วครับจะหมดแล้วครับสีฟ้าจะหมดแล้วสีน้ำเงินสีน้ำเงินหรือสีฟ้าวะสีน้ำเงินแหละสีน้ำเงินนะฮะกูพูดสีฟ้ามาตั้งนานโถ ฝั่งสีแดงนะผมเหลือนักเกี่ยวข้าวอยู่2คนสีน้ำเงินนะฮะอ๋อตอนสีน้ำเงินสีน้ำเงินเหลือคนเดียวฮะสีน้ำเงินเหลือคนเดียวตอนนี้กำลังจะเรียบร้อยครับผมสีแดงเป็นฝ่ายชนะไปนะครับโอเคไปดูด่านต่อไปนะฮะเราจะเอายุคดึกดำบรรพ์มาที่โหดโหดมากๆนะผมก็คือ นี่นะครับผมยุคดึกดำบรรพ์5คนเขาก็สามารถเสกกระดูกมาอย่างนี้นะผมแล้วก็ตายยกกองทัพได้เลยครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ก็ยุคเดียวก็สามารถจัดการได้นะครับเรียกว่าโหดเลยทีเดียวนะฮะก็ตอนนี้ก็เอา เรียบร้อยฮะไม่รอดครับผมโอเคก็ผมคิดว่านะเราต้องรวมหลายยุคด้วยนะครับก็อันนี้ก็เป็นพลปาหอกนะครับผมแล้วก็ผมรวมเป็นหลายยุคแล้วกันเนาะก็ farmer ผมก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับผมเป็นนักปายานะครับผมใช้อันเดียวพอนะครับเพราะว่าไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ยุคนี้นะผมยุคสู้รบนั่นเองเนี่ยก็ผมจะใช้เป็นพลดาบเนี่ยพลดาบอยู่ข้างหน้านะครับผมแนวหน้าอ๋อตอนนี้ก็ฝนตกไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมไม่ต้องไปสนใจนะสนใจเกมดีกว่านะฮะตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ240 บาทนะครับผมแล้วก็ผมก็จะใช้เป็นนี่ครับผม Headbutter นะฮะเป็นตัวที่ใช้หัวในการทุบนะครับผมซึ่งตัวนี้เหมาะสำหรับการเป็นแนวหน้าอย่างยิ่งนะฮะโอเคก็อันนี้แนวหน้าไปเลยนะฮะโอเคเริ่มกันเลยครับ มาครับผมเอาหัวไปโมงเอาหัวโมงเอาหัวโมงเป็นไงเป็นโอ้ยอุ้ยอุ้ยยาพิษตอนนี้ผมอาบยาพิษแล้วผมทุกคนตอนนี้ฮะตัวเขียวอีกันหมดเลยนะผมท่านผู้ชมตัวสีเขียวกันหมดเลยนะอ้าวแล้ว ฝั่งสีแดงแพ้ไปนะผมว่าคนปายาเนี่ยมีประโยชน์นะฮะอันนี้เอาออกนะผมไม่มีประโยชน์อันนี้มีประโยชน์นะฮะโอเคแล้วก็ดาบเอาออกนะครับผมเอาอันนี้สักนิดนึงนะเอาสัก3คนเนี่ยผมพลปาหอกเนี่ย เราดูกันที่ยุคฟาร์มเนี่ยผมก็จะเอาเป็น นี่แนวผมเป็นนักเกี่ยวข้าวเนี่ยแล้วก็ ทำการนำ farmer ปะปายมานะฮะแล้วก็อันนี้มาเนี่ยโอเคเริ่มกันเลยครับโอเคตอนนี้ก็นักเกี่ยวข้าวก็บุกเข้าไปแล้วนะฮะฝ่ายสีแดงได้เปรียบนะผมเนื่องจากมีนักเกี่ยวข้าวเป็นผู้นำนะครับตอนนี้ก็ปายานะผมตอนนี้ติดพิษทุกคนแล้วนะครับเอาไงครับเอาไงครับตอนนี้มึนกันเป็นกองแล้วตอนนี้นักเกี่ยวข้าวกำลังจะเก็บงานครับโอ้นักเกี่ยวข้าวโอ้มาอย่างกับ Reaper เลยนะผมกูนึกว่าโยมบาลมาเกิดอ๋อ จะหมดแล้วนะผมท่านผู้ชมจะหมดแล้วจะหมดแล้วเหลือคนเดียวเท่านั้นเหลือคนเดียวเท่านั้นฆ่ามันเยี่ยม victory นะครับผมสีแดงชนะไปเนื่องจากมีนักเกี่ยวข้าวนะครับโอเคตอนนี้เราก็มาอยู่กันในยุคดึกดำบรรพ์นะฮะตอนนี้นะผมยุคไวกิ้งกับยุคหินนะครับผมได้มารวมตัวกันแล้วนะครับผมซึ่งผมจะใช้เป็นสิ่งที่ทันสมัยนะผมจะเป็นซามูไรนะผมจะให้ซามูไรเนี่ยมาอยู่แนวหน้านะครับผมแล้วก็ ผมจะนำมังกรนะครับผมม้านิลมังกรนี่นะผมเป็นมังกรของจีนนะครับผมซึ่งเป็นเหมือนว่าวันนี้เขาจะมาเชิดสิงโตกันนะครับผมแต่ไม่ใช่ครับเขามาเชิดมังกรกันนะครับ Monkey King นะผมอย่างที่เรารู้จักกันดีนะครับผมเขาคือหงอคงนั่นเองนะครับผมไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ครับโอ้ยุคไวกิ้งเดี๋ยวตอนนี้ครับมังกรพ่นไฟครับมังกรตายไปแล้วนะฮะโอ้ไม่น่าเลยมังกรแต่มีคนขับมังกรยังขี่มังกรยังเหลืออยู่เอาเรียบร้อยฮะโอเคครับผมไม่น่าทำอย่างนี้เลย Monkey King อะดีแล้วนะฮะ Monkey King อย่าเพิ่งเลยนะฮะ ผมเอาเป็นว่าผมเอาเป็นนินจานะครับผมเป็นนินจาแล้วก็ซามูไรจำนวนหนึ่ง นะครับผมแล้วก็เราต้องมีพระด้วยนะครับผมพระ โอ้พระสงฆ์แล้วก็ผมแล้วก็เพิ่มเติมซามูไรนิดนึงนะฮะเราจะใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับผมในการฆ่าพวกมันนะฮะไม่ใช่เทคโนโลยีหรอกนะครับผมก็เป็นยุคที่ใหม่กว่านั่นเองนะ ก็น่าจะรอดนะเพราะว่าอายุนี้วัตถุปกรณ์ กูขอโทษครับ ผมขอโทษนะท่านผู้ชมผมขอโทษที่ผมเหลิงนะฮะโอเคผมจะใช้เป็นเจ้านี่ละกันนะครับเจ้านี่ถือว่าโหดเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถเสกหนามมาได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ผมจะทำการทำ protector นะครับผมเป็นตัวโล่นั่นเองนะครับแล้วก็แนวหลังเนี่ยก็จะเป็นคนปาหอกนะครับผมไปดูกันว่าจะรอดหรือเปล่านะฮะตอนนี้ก็ไวกิ้งก็บุกเข้ามาเต็มกำลังนะฮะ ยังไงฮะท่านผู้ชมตอนนี้อ้าวดีฟรีนะโอเคนะครับผมก็จะใช้เป็นนักเกี่ยวข้าวเหมือนเดิมนะครับผม 3-4 คน3 คน 4 คนพอนะครับแล้วก็ใช้เป็นนี้นะผมเป็นพวกเฮนะผมเป็นพวกฟางนะฮะแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยคือไวกิ้งนะครับผมซึ่งพวกไวกิ้งพวกนี้มาสามารถกระโดดได้ผมคือ berserker ได้เองนะ กระโดดไปเลย ไป บุกกันเองนะผมจังหวะนี้ตอนนี้ก็เอาไงฮะตอนนี้ครับ เหมือนสีแดงนะชนะผมท่านผู้ชมเนื่องจากมีนักเกี่ยวข้าวที่เชี่ยวชาญเรื่องการใช้ที่เกี่ยวข้าวเป็นอาวุธนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็เหลืออยู่หนึ่งเรียบร้อยนะครับผมสีแดงเป็นฝ่ายชนะไปนะครับผมด้วยพลังของชาวนานะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ด่านสุดท้ายของ chapter แล้วนะครับผมจะเรียกมันว่า chapter แล้วกันแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น farmer นะครับผมก็ผมจะ ทำเป็นไอ้นี่นะเว้ยไอ้ตัวเดิมเนี่ยไอ้สองตัวนี้โกงมากนะผมถ้ามันมาอยู่ด้วยกันมันโกงเนี่ยก็ดูแล้วผมมันง่ายมากนะถ้าใช้สองตัวนี้ดูทุกคนดูฮะทุกคนดูถ้าใช้ไอ้สองตัวนี้มันง่ายมากแล้วท่านผู้ชมนะเราเน้นปริมาณไม่เน้นคุณภาพนะผมลงไปแล้วครับผมตอนนี้ทุ่มยังไงครับจ้า RKO เรียบร้อยเลยครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมกด Like and Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย